สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำส้มนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวสุจิดา พูลสุวรรณกุลค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานบริษัทค่ะ อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
น้ำส้มรู้สึกว่าข่าวในโซเชียลออนไลน์ตอนเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะมีข่าวลบๆเกิดขึ้นเยอะมากเลยทำให้เราเวลาเราอ่านเนี่ยเรารู้สึกบั่นทอนจิตใจนะคะแล้วก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ สร้างข่าวที่ดีๆเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียนะคะ คนได้อ่านข้อความของเราก็จะรู้สึกมีกำลังใจใช้ชีวิตต่อนะคะแล้วก็ลุกออกมาทำความดีกันเพิ่มมากขึ้นก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากจะให้สังคมรอบๆตัวเรานะคะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ก็จะมีแต่คนดีๆในสังคมนะคะ
ผู้ติดตามส่วนตัวนะคะน้ำส้มก็ไปดูมาเมื่อวานเนี้ยก็จะ 1,688 คนค่ะ ส่วนตัวก็จะใช้แจ้งข่าวบุญนะคะ แล้วก็โพสต์กิจกรรมงานบุญที่เราได้เข้าร่วมนะคะ งานอย่างช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นงานกฐิน ค่ะ แล้วก็ทอดผ้าป่าต่างๆ ตามศูนย์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บุญที่เราได้ทำต่อเนื่องอยู่แล้ว เช่น การปฏิบัติธรรมออนไลน์ การ ร่วมงานบุญถวายภัตตาหาร หรือว่าการบูชาเจดีย์ออนไลน์อย่างเมื่อคืนน้ำส้มก็บูชาเจดีย์ออนไลน์กับเพื่อนๆค่ะ
อืม
ช่วย Facebook เพจพระอาจารย์เนี่ยก็คือช่วงปี 2015 นั่นแหละค่ะ ที่ตอนนั้นได้ทำเพจที่ชื่อว่าเพจชื่อเพจว่า ได้คิดก็คิดได้พระอนันต์พิสารไพโรจน์ค่ะ ก็มีผู้ติดตาม 2,200,000 กว่าคนประมาณนี้ค่ะ ในเพจ
อื มโอเค
ก็เป็นโพสต์เกี่ยวกับคำคมค่ะคำคมให้กำลังใจทั่วไปอันนี้ค่ะ ประมาณนี้ในเพจค่ะ ค่ะก็ปัญหาที่น้ำส้มเจอนะคะ ก็คือน้ำส้มไม่มีเวลาค่ะ เพราะส่วนตัวเนี่ยทำงานประจำแล้วก็เรียนเขียนโปรแกรมออนไลน์อยู่ค่ะตารางน้ำส้มก็แน่นมากค่ะ แค่จัดสรรเวลาเข้าร่วมงานบุญต่างๆ ด้วยตัวเองก็ต้องมานั่งคิดคอนเทนต์ motivate คนให้อยากมาร่วมงานบุญกับเราอีกเนี่ยก็รู้สึกว่าเราต้องให้กำลังใจตัวเองมากๆเลยค่ะ วิธีคิดของน้ำส้มก็คือให้ทำค่ะทำไปเลย เมื่อได้รับมอบหมายว่าต้องทำงานนี้นี่ให้สำเร็จนะเราก็รีบทำให้สำเร็จไปเลยค่ะ เอาเวลาถ้าสมมติเราท้ออยู่เนี่ยเราก็เอาเวลาที่เราท้อค่ะ ไปเป็นเวลาทำดีกว่าค่ะ
ตื่นเต้นกับโครงการนี้มากๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้โครงการนี้สำเร็จเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็น้ำส้มเนี่ยก็จะเป็น1คนใน1ล้านแน่นอนค่ะ แล้วก็การที่น้ำส้มโพสต์กิจกรรมงานบุญต่างๆนะคะ ในสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ก็คาดหวังที่จะให้เพื่อนๆที่ได้เห็นได้ทราบข่าวกิจกรรมนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในซูม เช่นเดียวกับน้ำส้มนะคะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนมีสัมมาทิฏฐิเพิ่มมากขึ้นค่ะก็ได้แชร์ได้แบ่งปันเรื่องราวและข่าวสารดีๆให้กับเพื่อนๆรอบๆตัวเราค่ะ ตอนนี้โลกเรามันโหดร้ายมากมีโรคโควิดเนาะทุกอย่างเศรษฐกิจมันเครียดไปหมดเลย เราแชร์สิ่งดีๆเรื่องราวงานบุญดีๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆต่อเนี่ยมันก็จะทำให้คนรอบตัวเราสังคมรอบตัวเราเนี่ยมีพลังบวกคิดแต่เรื่องบวกและสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นนะก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีค่ะก็จะชวนเพื่อนๆเนี่ยร่วมกันเป็นกัลยาณมิตรให้ต่อกันต่อไปค่ะ